นิรโทษกรรมเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าการออกกฎหมายตัวนี้เนี่ย เจตนารมณ์หรือว่าว่าความมุ่งหมายเนี่ยมันก็คือออกมาเพื่อที่จะ นิรโทษกรรม คนที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง ความเห็นต่างหรือว่าความขัดแย้งทางการเมือง พอพอมันมันมีเจตนารมณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย สิ่งที่คนไทยหรือว่าสังคมอยากเห็นก็คือความขัดแย้งทางการเมืองจากส่วนกลาง ก็คือ ปัญหาของ การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายความแตกแยกในสังคมที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม คราวนี้ เมื่อเราเรามองถึงประเด็นนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคิดต่อว่าแล้วมันมีการเริ่มต้นตรงไหน ทุกคนเลยก็จะบอกว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยมันก็คือการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยาสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหม คราวนี้มีการเรียกร้องในนักกฎหมายเองในส่วนของภาคประชาชนที่เห็นว่าการปฏิวัติเนี่ยมันก็คือสร้างความแตกแยกเป็นการขยายผลน่ะใช่ไหม แล้วมันก็เกิดการชุมนุมของเสื้อแดงก็เกิดจากการปฏิวัติไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ก็เข้าใจว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันออกมาเพื่อจะแก้ปัญหาในจุดเริ่มต้นที่เป็นเงื่อนเวลาตั้งแต่ปีสี่เก้า ใช่ไหมฮะ แต่ว่า ซึ่งผมคิดว่าสังคมรับได้ในเรื่องนั้น เพราะว่าผมเห็นว่าในเรื่องความแตกแยกหรือว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันก็สามารถที่จะนิรโทษกรรมได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่พอมาดูเนื้อหากฎหมายเนี่ยนะครับในชั้นของการแปรยติของกรรมาธิการใช่ไหม ก็มีการเพิ่มในในในมาตราที่สามหรือว่าสี่ประมาณนี้สามหรือว่าแบบสามใช่ไหม ว่า รวมถึงหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ดำเนินการสืบเนื่องมา ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดไปจนถึงสิงหาหกสิงหาห้าหกใช่ไหม มันก็เลยทำให้มันคลางแคลงใจว่าเอ๊ะ ตกลงกฎหมายตัวนี้มันมีความมุ่งหมายอะไรกันแน่มันมีเจตนารมณ์อะไรกันแน่นะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันก็เป็นเป็นความคิดเห็นในในทางสาธารณะที่ที่ที่ออกมาก็คือว่า ในเมื่อเจตนาเจตนารมณ์เดิมต้องการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองแต่ว่าพอไปถึงปีสี่เจ็ดเขาก็จะนึกถึงภาคใต้ เพราะภาคใต้มันมีความรุนแรงตั้งแต่ปีสี่เจ็ดตั้งแต่มีการปล้นปืนนะฮะปีสี่เจ็ด สี่มกราคมสี่เจ็ด มันมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาคลางแคลงใจแล้วก็สงสัยว่ามันจะไปครอบคลุมในพื้นที่สามจังหวัดด้วยหรือไม่แต่แน่นอนการออกกฎหมายมันไม่ได้ยกเว้นพื้นที่ พอออกเป็นพรบเนี่ยมันใช้บังคับทั่วประเทศและไม่มีและกฎหมายตัวนี้ไม่มีข้อยกเว้นไม่มีเงื่อนไขไม่มีไม่มีข้อยกเว้นของโทษไม่มีเงื่อนไขแต่เงื่อนเวลานี่มันปีสี่เจ็ดเนี่ย มันก็เลยทำให้คิดว่า คนที่เกี่ยวข้องกับปีสี่เจ็ดโดยเฉพาะเขาใช้คำว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรเนี่ย มันก็เขาก็ต้องไปไปมองถึง ภาครัฐเป็นหลักเพราะว่ารัฐจะมีหน่วยงานภาครัฐที่ลงมาทำงานในพื้นที่และมันมีคดีหลายอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการคลางแคลงใจที่ที่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์กระเซหรือว่าตากใบอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่จะต้อง เป็นห่วงนะฮะและก็กังวลเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่ามันใช้บังคับกฎหมายตัวนี้ออกมาเนี่ยนะครับ จริงอยู่ในแง่ของพื้นที่เนี่ยเหตุการณ์มันผ่านไปนานแล้ว และก็รัฐก็มีการเยียวยาแล้วในส่วนหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะได้รับเงินเยียวยาจากทางสบตต่างๆแต่ว่า ประเด็นเรื่องเยียวยาคนละประเด็นกับความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย การไม่เลือกปฏิบัติที่รัฐจะต้องแสดงให้เห็นว่า พี่น้องมุลายูมุสลิมเนี่ยเขาก็ก็ก็ไม่ได้ถูกเลือกปฏิบัติในแง่ของกระบวนการใช้กฎหมายหมายถึงว่าไม่ยกเว้นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่ตกอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะประเด็นกฎหมายที่เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับ การยิงการฆ่า นะฮะอย่างโหดร้ายอย่างนี้เนี่ยนะครับผมว่าสังคมรับไม่ได้ที่จะปล่อยให้คนที่กระทำความผิดนะครับมัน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 ลอยนวลกับกับประเด็นนี้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองว่า กระบวนการสันติภาพในพื้นที่เนี่ยนอกจากการเยียวยาแล้วเนี่ย มาตรฐานการใช้กฎหมายระบบการบังคับกฎหมายที่เท่าเทียมกันโดยการ แสดงเจตนาที่ชัดของรัฐเนี่ยว่าจะสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยมันต้องมันต้องมีอยู่ ถึงแม้ว่ากลไกทางกฎหมายมันไปไม่ได้ สมมติว่าญาติคนตายในเหตุการณ์ตากใบเกิดเซ เขาเขาไม่สามารถที่จะหากลไกของรัฐในการที่จะไปดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ได้ แต่นั่นคือความ คือระบบของกฎหมายเองที่มันมีปัญหาใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่ารัฐมาออกกฎหมายเอื้อต่อสิ่งเหล่านี้ นะ คือผมยังคิดว่าการออกกฎหมายที่ไปครอบคลุมถึงปีสี่เจ็ดเนี่ยมันมันทำให้ ความความสับสนในการใช้กฎหมายในพื้นที่มันจะมีมากขึ้นแล้วก็กระบวนการ ของการสร้างความเชื่อมั่นต่อในพื้นที่ที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพมันก็จะมีปัญหาได้ในอนาคต นะครับ สิ่งนี้เนี่ยอยากจะให้คือมันอยู่ในกระบวนการของชั้นวุฒิสภาก็ต้องก็ต้องมาดูว่า มันจะต้องคือ เห็นด้วยในแง่ของนิรโทษกรรมทางการเมือง แต่คนที่กระทำความผิดอาญาผมว่าสังคมไหนๆเขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรม นะครับและไม่ยกเว้นด้วยว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนธรรมดาหรือว่าคนทั่วไปแม้แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเองนะฮะที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐมันก็ไม่ไม่ได้อยู่ใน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 ข่ายที่ที่ที่จะได้รับประโยชน์จากจากกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ออกเพราะสืบเนื่องของกระบวนการในพื้นที่สามจังหวัดแต่มันผ่านกระบวนการพื้นที่ของส่วนกลางซึ่งมันเป็นคนละสภาพปัญหาและก็คนคนละบริบทของปัญหาที่มันแตกต่างกัน นะครับอืม นี่คือคือสิ่งที่อยากจะสะท้อนให้เห็นว่า เอ่อเมื่อมันออกมาเนี่ย มันจะมีปัญหาหลายอย่างที่จะตามมานะครับที่จะตามมาการปฏิบัติต่อบุคคลที่ไม่ ที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมการยิงฆ่านอกระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่ทำให้เงื่อนไขของของปัญหาความรุนแรงมันมันเสริมและก็เป็นเชื้อไฟที่มันมีขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่ดับด้วยด้วยกระบวนการของกฎหมาย นะครับ ต้องต้องพิจารณาให้ดีในแง่ของที่จะใช้ในที่นี่นะครับในแง่ที่จะใช้ตั้ง ที่บอกว่าตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเนี่ยถ้ามันเกี่ยวกับสามจังหวัดเนี่ยนะครับต้องมองในในมิติใหม่ในมุมมองใหม่นะครับอืม
แล้วเหมือนในเรื่องผลประโยชน์นะคะนอกจากที่เราเห็นแล้วว่าสมมุติว่ามันเอื้อต่อเจ้าหน้าที่ เอ่อแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมที่แบบยังมียังมีคดีติดตัวหรือคนที่โดนหมายพรกไว้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะถูกเอาเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าเป็นผลประโยชน์ของคนในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ของคือถ้าเราพูดถึงกับที่กรุงเทพเนี่ยมันจะต่างกัน ที่กรุงเทพมันแสดงออกชัดถึงการชุมนุมแต่ในสามจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้มีมีการเรียกร้องหรือว่ามีการเรียกร้องสิทธิการชุมนุมทางการเมือง มันก็เลยไม่ได้ให้ความหมายว่าคำนิยามต่อกระบวนการเคลื่อนไหวในสามจังหวัดเนี่ย ว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง คือการเคลื่อนไหวทาง บี อาร์ เอ็น ก็ดีการเคลื่อนไหวโดยก่อการร้ายนอกในของขบวนการใดๆก็ดี มันไม่ได้อยู่ในความหมายของการเคลื่อนไหวทางการเมืองตามนัยยะของกฎหมายนะครับ สิ่งเหล่านี้นี่มันมันไม่ได้รวมถึงแม้ว่า บี อาร์ เอ็น เองจะมีข้อเรียกร้องในในข้อที่ห้าที่บอกว่าให้ปล่อยปล่อยตัวนักโทษการเมืองต่างๆแต่นั่นคือเรียกร้องให้ภาครัฐจัดการกับ กับปัญหาของการออกหมายพรกการออกหมายจับนะครับที่ต่อต่อบุคคลที่ที่มีความอะไรฮะที่ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในพื้นที่แต่ก็ไม่ได้ไม่รัฐก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ยอมรับอ่ะในแง่ของว่า ไม่เป็นไรจะช่วยจัดการเพราะมันเป็นความเห็นต่างทางการเมืองและผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ กลุ่มที่ก่อเหตุรุนแรงถ้ามันกระทบต่อต่อญาติผู้เสียชีวิตมันก็ต้องคำนึงถึงถึงอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายสูญเสียด้วย นะฮะผมคิดว่า ความหมายของทางการเมืองเนี่ยมันคือทางความคิด ที่ต้องเคารพในสิทธิและก็เกียรติของเขาที่ที่จะไม่ต้องถูกไม่ถูกดำเนินคดีแต่ถ้ามันมีพยานหลักฐานในแง่ของการกระทำความผิดไม่ว่าใครหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ควรถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้คือคือมันต้องชัดก่อนในแง่ของการการใช้กฎหมาย นะครับ ดังนั้นเนี่ยในสามจังหวัด ผมไม่ผมไม่ได้มองว่ากฎหมายตัวนี้มันจะมันจะได้ประโยชน์คนถูกออกออกหมายพรกเพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงในปัญหาปัญหานี้ในสามจังหวัดนะฮะในรายละเอียดมันไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือหน่วยงานหรือองค์กร ซึ่งมันก็มันก็ไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านี้ นะครับ คือคือผมตีความของผมเองนะว่าว่ามันไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านี้และผมคิดว่า ถ้าจะออกเป็นเป็นนิรโทษกรรมในสามจังหวัดจริงๆมันจะมีรายละเอียดที่ต่างกับนิรโทษกรรมทางการเมืองที่กรุงเทพ นะฮะมันมันพื้นที่ พื้นที่มันเล็กจริงแต่ว่าความรุนแรงของสถานการณ์มันต่างกันความต่อเนื่องการยืดเยื้อของสถานการณ์มันต่างกัน และที่สำคัญก็คือ มันมีกระบวนการของการเจรจาอะไรอยู่ในส่วนนี้นะครับ
ที่กำลัง
ที่มันกำลังมีการพูดคุยพูดคุยไม่ใช่เจรจามีมีการพูดคุยอยู่
แล้วมันจะกระทบไหมอาจารย์ถ้าอย่างนี้
ขึ้นอยู่กับว่าเขาเห็นความสำคัญต่อเรื่องนี้แค่ไหน คือคือในส่วนของภาครัฐเห็นความสำคัญต่อต่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นสมชก็ดีนะครับในส่วนของสบตก็ดีเขามีความเห็นว่าการยกเว้นความผิดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย มันมีความสำคัญต่อเรื่องนี้ไหมหรือ บี ไอ เอ็น อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรแล้วก็แล้วกันไปก็ก็ก็คิดได้ไม่ใช่คิดไม่ได้ไม่เป็นไรใครก็ทำผิดก็แล้วก็แล้วกันไปแต่นิรโทษกรรมกลุ่มของเขาอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่ความสำคัญของของการมองปัญหาของเขาแต่ว่าสำหรับปัญหาคนที่คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย คือในในเมื่อคนที่ทำผิดไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมันก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย การจะให้ดำรงอยู่ในหลักของนิติธรรมหลักของนิติรัฐเนี่ยตรงนี้คนที่เป็นนักกฎหมายเขามอง เพราะว่าการใช้กฎหมายต้องไม่ละเมิดสิทธิกับคนที่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าคนบริสุทธิ์นะครับ